เดียวดังวังเวงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเดี๋ยวแลชะแงหา เห็นโยคีสีรุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบรรพตแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมัก เป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้ใครรักรักมั่นชังชันตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานหนา เสร็จสามแดง เอ้ย จง คิดตาไปเอาไม้เท้าเจิด จะประเสริฐสมรัก พ่อ หนูลืมอ่ะ